รู้ไหมใส่ใจฝ่าเท้าก่อนแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นมันหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมีไหม รู้สึกตึงใส่ใจเท้าหลังก้าวเท้าสบายๆรู้ไหมใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน เห็นตัวเคลื่อนเท้าหนักไหมรู้สึกตึงใส่ใจก้าว ทันไหมใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม ตึงนิดนิดปล่อยเท้าหลังให้โล่งและก้าวเล่นๆทันไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม สังเกตก้าว ก้าวสบายๆรู้ไหมรู้ไหมใส่ใจฝ่าเท้าเห็นตัวเคลื่อนเท้าหนักไหม ชัดเจนไหมตึงแล้วหยุดใส่ใจดีๆเหวี่ยงเท้าเล่นๆรู้ทันไหมใส่ใจแล้วเคลื่อน ยาวไปยาวไป ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนรู้สึกตึงก้าวเท้าสั้นๆสั้นกว่านี้ครึ่งหนึ่ง ก้าวสบายๆยาวไปยาวไปเยือนครึ่งเดียว ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ก้าวสั้นจะเคลื่อนตัวสบายตึงนิดๆก้าวเท้าสั้นๆสังเกตฝ่าเท้าเคลื่อนตัวสบายๆตึงนิดๆก้าวเท้าสั้นๆ ก้าวเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนชัดเจนไหม ใส่ใจก้าว ใส่ใจเคลื่อน สังเกตฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน ก้าวให้สั้น ใส่ใจแล้วเคลื่อนตึงแล้วหยุดก่อนหยุด ใส่ใจดีๆแล้วก้าว สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เคลื่อนสุดหยุด เคลื่อนสุดหยุดผ่อนคลายอย่าก้าวหยุดหยุด เคลื่อนสุดหยุดไม่ต้องก้าว ใส่ใจก่อนแล้วก้าวก้าวสั้นกว่านี้ครึ่งหนึ่ง สั้นกว่านี้ครึ่งหนึ่ง สังเกต ใส่ใจแล้วเคลื่อน ก้าวสบายๆไม่งอขาเลยก้าวไม่ออก ยกเท้าขวาวางตรงกัน คือ เทน้ำหนักไปทางขวาให้หมดยกเท้าซ้ายบิดไปทางซ้าย เทน้ำหนักไปช้าๆยกเท้าขวาวางตรงกันห่างคือ เทน้ำหนักไปทางขวาให้หมด ใส่ใจแล้วก้าวใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน ก้าวสบายๆ ก้าวนี่เลย เวียงมันไปเพราะนี่เลยอย่าไปอืดมัน เอาใหม่ หยุดยืนนิ่งๆเอาขาเท่ากัน แล้วก็ทิ้งน้ำหนักไปนี่ ดูการก้าวนะ อย่าก้าวแบบนี้ อย่าก้าวอย่างนี้นะจำไว้นะอย่าทำเด็ดขาด เวลาก้าวให้ก้าวอย่างนี้มอง หรือยัง เวียงไปนี่เลยอย่างนี้เลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่าไปทำอื่นๆ ทิ้งน้ำหนักไปช้าๆเทน้ำหนักไปอย่าไปดึงขากลับ แล้วไปหยุดตึงแล้วหยุดนิ่งๆหยุดเพื่อคลายเท้าหลัง หยุดไม่ต้องทำอะไรหยุดก็คืออย่าทำอะไรต่อ ใส่ใจเท้าหลังเวียงสบายๆนี้ ใส่ใจฝ่าเท้าทันทีแล้วเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมแล้วก็หยุดอย่าทำอะไรต่อ ใส่ใจเท้าหลังเวียงเท้าสบายๆเห็นการเวียงไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นมันหนักเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจและก้าว รู้ไหม เอามือไว้หลังดึงเกร็ง ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหมตึงนิดๆใส่ใจก้าวเล่นๆใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนด้านนี้ตึงดูด้านนี้ก้าว ทำไหม เอามือไว้หลัง เหวี่ยงเท้าสบายๆนี้ ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม รู้สึกตึงเหวี่ยงเท้าสบายๆทำไหม ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนชัดเจนไหมตึงนิดๆใส่ใจก้าว ชัดเจนไหม เห็นหนักไหมเห็นการก้าวไหมตึงแล้วหยุด เหวี่ยงเท้าเล่นๆไปแต่เท้าตัวอย่าไป อย่าเอาตัวตามไป เอาเท้าไปเหยียดเท้าไปข้างหน้าอย่างเดียวอย่าให้ตัวไป ใส่ใจก่อนแล้วเอาตัวตามไป แล้วก็หยุด เวลาก้าวเอาเท้าเหยียดไปข้างหน้าอย่างเดียวอย่าให้ตัวไป ตัวไม่ไปไปแต่เท้าใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ตึงนิดๆเหวี่ยงเท้าเล่นๆไปแต่เท้าตัวไม่ไป เห็นการก้าวไหมใส่ใจเคลื่อน ทำคอตรงๆเห็นหนักไหม ใส่ใจเคลื่อน ตึงแล้วหยุดนิ่งๆแล้วก็เหวี่ยงให้มันสบาย มันไม่ต้องเหยียดถ้าเหยียดปั๊บมันจะลำบาก อย่าเหยียดเท้าตอนเหวี่ยงเอาให้ตกพื้น เหวี่ยงตกพื้นไวๆไปสั้นๆใส่ใจเคลื่อน ใส่ใจเคลื่อนแล้วอย่าก้าวตอนเคลื่อนอย่าก้าวตอนก้าวอย่าเคลื่อน ทำทีละอย่างอย่าเอาก้าวเคลื่อนไปพร้อมกัน ใส่ใจเท้าหลังเหวี่ยงเท้าสบายๆไปแต่เท้าตัวไม่ไป ใส่ใจแล้วตัวตามไป ยังไม่ต้องก้าวใส่ใจเท้าก้าวเท้าอย่างเดียว ตัวไม่ไปใส่ใจแล้วเคลื่อน ก้าวเล่นเล่น ก้าวสบายๆเหวี่ยงเล่นเล่น ใส่ใจยาวไปยาวเริ่มมาใส่ใจแล้วเคลื่อน ตึงนิดนิดใส่ใจก้าว ก้าวสั้นๆ ใส่ใจเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นไหมก้าวเล่นเล่น รู้ไหมใส่ใจเคลื่อนสบายๆ ตึงนิดนิดใส่ใจก้าว ชัดไหมก้าวเท้าสบายๆ ชัดเจนไหมใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นไหมใส่ใจก้าว ก้าวสบายสบาย ชัดไหม ยังยาวอยู่ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนตึงนิดนิดใส่ใจก้าว ก้าวเท้าเล่นเล่นสบายๆสั้นๆใส่ใจแล้วเคลื่อน อย่าทำตัวอย่าก้าวนั่นแหละ ปล่อยไว้นิ่งๆใส่ใจเท้าหลังแล้วเหวี่ยงเล่นๆอย่างนี้ ไม่ต้องยกเวลาก้าวเหวี่ยงเอาใส่ใจแล้วเคลื่อน แล้วก็หยุดให้นิ่ง ดูนะ อย่ายกแล้วไปอย่างนี้มันจะเกร็ง เวลาก้าวเหวี่ยงเท้าไปอย่างนี้อย่างเดียวอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็ครั้งเดียวพอ ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนตึงแล้วหยุดนิ่งๆอย่าขย่ง เท้าหลังปล่อยไว้ไม่ต้องขย่งไม่ต้องยกไม่ต้องดัน ใส่ใจเท้าหลังแล้วก็เหวี่ยงเหวี่ยงนี้ ใส่ใจฝ่าเท้าและย้ายไปยืนบนเท้าหน้าและหยุดให้นิ่ง สังเกตเท้าหลังดีๆและก็เหวี่ยงสบายๆนี้ ใส่ใจฝ่าเท้าให้ชัดแล้วค่อยๆเคลื่อนแล้วก็หยุดนิ่งๆ ใส่ใจเท้าหลังและก้าว ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ทำไม่ทันอยู่ที่การใส่ใจ ใส่ใจทำให้เรารู้ทัน ขาดการใส่ใจจะรู้ไม่ทัน อะไรนะ